นี่ดูกุลชัยกุลชัย เอ้กุลชัยโอ้โห หอยหวานหอยหวานเนี่ย นี่หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ
เฮ้ยอย่าทิ้งไป
นี่มางานสงกรานต์ที่ไทยนิปปอน นี่หมูกระทะร้าน ผู้ผู้กองคณิต ไอ้ผู้พันคณิตดิผู้กองเป็นรถชั้นเลย นี่ดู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  นี่หมูเต๊ะหมูเต๊ะ นี่ เดี๋ยว บอสอยู่นู่นนะครับแม่ นี่ครับสงกรานต์สงกรานต์ นี่ดู อืม อืม นี่ดูกุ้งก่อน อืม นี่ดูดู นี่ดูดูดูโอ้โห
ต้องการใส่ถ้วยเล็ก
เฮ้ยนี่บอสเล่นเล่นเลย คุณชัย นี่
พร้อม
เฮ้ยถือเท้าไหมวะ
น้ำโคก
ถือรองเท้าทำไมอ่ะ
อ๋อจนแบบ
นี่มา โอ้ยดูดู
โอ้ยแล้วใครไม่เอาไอ้นั่นลงให้อ่ะ
อะไรอ่ะ นี่เหรอ
เยอะ
นี่เหรอ เอาไงวะเอาอะไรเขี่ย
เดี๋ยวจะกิน
นี่เลยหน้าห้องกะสอง
อ๋องั้นเอาสามเตาก่อนไหม เออแค่นี้ก่อนพี่โย
ดูดิของกินวันนี้โอ้โห เจอหอยหวานของแท้เนี่ยไม่ปลอมแน่นอนหอยหวานเนี่ยเจ้าไม่เก่งนี่หอยหวานแท้แน่นอน เฮ้ย หอยหวานแท้ แห้งๆนี่หอยหวานแท้ต้องอย่างนี้นะโอ้ตอนนี้เรากินกันมาเยอะมากดูเด็ทางนู้น ทางนี้ก็หมดแล้วนะ ในพี่พิกครับแม่ คุณชัยมันเปียกงี้นะวะ ดูเลยคุณชัยไปทำอะไรมาวะไปอาบน้ำมาไปอาบน้ำมา คุณชัยไปอาบน้ำมาแน่ โอเค Happy birthday Happy birthday แล้วลูกโป่ง ลูกโป่งมันแก๊สมันไม่ใช่ไหม
แก๊สแก๊สแก๊ส
เฮ้ยแก๊สอย่าไปใกล้นะเดี๋ยวระเบิด มันเป็นแก๊ส เฮ้ยมันเกิดใครมันเกิดฟ้าอะ มันเกิดกรีนโหนี่ไม่รู้เหรอว่ากลัวว่าเขาไม่รู้ว่าชื่อกรีนเหรอใส่เสื้อแล้วเขียวเลย
ฟ้ากรีนแล้วก็เมษา
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ่า
อ่า Happy birthday ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยรวยครับ สุขสันต์วันเกิดครับ Happy birthday
เออ
อ่ามา
เฮ้ย
นั่นไงเห็นป่ะ
มันเป็นเค้กติมปะเนี่ยเป็นเค้กติมปะเนี่ย
นั่นไง
อ้าว Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อะไรอะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่โอพี่โอ โฟโต้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่ายอ่ะ ไฟเปล่า
มาป่ะ
ไฟเปล่ามีไฟเปล่า
นี่มาถ่ายรูปหมู่นะครับนี่
ตัดมาแค่ส่วนเดียวก็ได้มาแบ่ง
นี่ดูเค้กเออเค้ก
มาเอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มันมันจะบีบเราเองละ
มาเลยเห็นเราปะวะ
เอ๋มาอยู่ตรงกลางเอ๋ถอยไปอยู่ตรงหน้าหมวย
เออ นี่ครับถ่ายรูป ดูนะ
อันนี้ถ่ายรูปเดียว
ทั้งฟาร์มก็ดีอะขากล้องสักอันก็ไม่มีดู
ตูแจ๊แล้ว
เฮ้ยขากล้องไม่มีเว้ยต้องใช้อย่างเดียว นี่เอาแล้วสามสองหนึ่ง ยับมาดับมาดู
พี่ระวังนะระวังพี่
เฮ้ยไม่ได้เห็นหรอวะ เฮ้ยเห็นเห็นเห็นนี่นี่เดี๋ยวดู นี่วางกับโต๊ะเอาหรือเปล่า
โอเค
อ่า
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่เออ นี่มามา มา ไง
โอเค โอเค
นี่มา อืมวันนี้มันเกิดฟ้าเกรินนี่แล้วเมษานะครับน่า
อันนี้พี่พิกให้พี่พิกให้